เห็นนี่นะ
เดี๋ยวก็ได้
จานนะ เต็มปะละจานเลย เต็มพุ่นนะ ผมเตรียมขวดเลยนะ โอ้ยตายเดี๋ยวนี้มันคุก โอ้ยไอ้เจแล้วจานดิ
ลาก หมด
นี่นะครับ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว ยูทูบ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชม คลิปนี้ก็ จะพาทุกคนมาเอาผึ้งนะครับ ผึ้ง อันนี้มันข้างไร่ข้างสวนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็เตรียมมานี่นะครับ นี่นะครับ ถัง อันนี้ก็จะ จุดไฟไว้นะครับต้อง ต้องมีไฟจุดเนาะ ไม่งั้นเรามัน ถ้าถ้าไม่มี ควันนี่มันเอาไม่ได้นะครับผึ้งนะต้องกันไว้ก่อนครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ กันไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูรังครับรังผึ้งเนาะ นายพรานก็ทำคบเพลิงก่อน <laughs> นี่นี่นะครับคบเพลิงเอาแค่นี้พอ
สองนี้ก็ เบอร์เบอร์นี้ก็สองเข้าหางฮึกมันเนี่ย
นี่นะครับ รังใหญ่นะครับทุกคน รังแรกครับรังแรก รังแรกของปีหกหก ไม่รู้ว่าจะมีหัวน้ำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ หรือว่ามันมาเข้าใหม่ก็ยังไม่รู้เนาะ ต้องต้องรอลุ้นกันไปครับ ว่ามันจะพอได้กินไหม นี่นะครับรังใหญ่นะครับ อืมอย่างใหญ่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันไปครับว่ามัน จะได้ไหมจะพอได้ไหม นี่นะครับชุดชุดที่ผม ใส่ไว้เนาะป้องกันนะ อ่าต้องป้องกันไว้อย่างนี้ครับแต่ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้นะนั่งถ่ายตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าจะขึ้นไปข้างหลังนี่กลัวมันกลัวมันบัง บังแล้วจะมองไม่เห็นนะครับผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ ก็จะจุดไฟไว้นิดหน่อยไม่ต้องจุดเยอะนะ รอลุ้นกันไปครับ ชุดชุดนี้เตรียมพร้อมยิ่งกว่าในพานอีกเนาะ <laughs> ในพานนี่เอาหน่อยเดียวของผมเนี่ยจัดเต็มเลยครับต้องบังไว้ก่อน ลุ้นแต่นายพรานอย่าวิ่งก่อนละกันวันนี้ ถ้านายพรานวิ่งนี่ เราก็ต้องวิ่งเหมือนกันอยู่ไม่ได้เนาะ เอา เอาทำการขึ้นแล้วครับ ให้มันควนก่อนนะ ไปแล้วนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมต้องหมอบอย่างเดียวครับ เพิ่งแตกรังแล้วครับนะ โอ้ในพานเล่นรังหล่นแล้ว ไฟจะไหม้แล้วครับทุกคน ลงแล้วครับลงแล้ว พอ พอ พอละ นิดเดียวเออ ต้องใช้ควันเยอะๆครับ ไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้ครับ อ่าโอเคครับทุกคนครับถือว่าผ่านเนาะ ยังเหลือรังนะครับ รังข้างล่างในพานทำหล่นก่อนแล้วไม่ได้รังเลยนะครับเนี่ย อ้าวได้มาแล้วครับรัง มันหล่นเนาะ ผมต้องหลบมาไกลๆนะครับ อ๋อเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม ต้องหนีแล้วครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ได้เอาออกมา ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ นี่ดูผลงานนะ นี่นะครับ โอ้ รังก็ ปิดไม่หมดนะครับ มีอยู่ครึ่งนึง เยี่ยมครับเยี่ยม น้ำหวานก็ได้ ไม่เยอะนะครับ เห็นนี่นะ
ได้ก็ได้
อาจารย์นะ เตรียมปะละจานเลย เตรียมพูดนะ ผมเตรียมกวนเลยนะ โอ้ยตายเดี๋ยวนี้มันคุก โอ้ยอันนี้เจแล้วจานดิ
ลากที่ดิน มันมันยัดมันไหลยัดอีเต็มเนี่ย ปล่อยไปไปได้หัว
อืม
น้ำใส่บีบมันนะ
หม้อน้ำก็เบงไปเลยจะประเดี๋ยวประนึงก็เอาไปแล้ว เต็มไร
โอ้ยปูดีๆก่อนน้ำที่ดิน
อ่านี่นะครับได้ประมาณนี้นะ ลังอ่อนครับลังอ่อน นี่นะครับ อืม ใส่หุ่งนั้นนะอาจารย์นะเอาหุ่งนั้นไป
ปลาเรื่องนี้ก็ได้
อืมพัดเลย อืม โอ้ น้ำหวานครับน้ำหวานก็ได้ประมาณนี้เนาะมันได้ไม่เยอะนะครับช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้มันมีหน่อยเดียวครับ พอพอพอ
นี่
ได้แค่นี้ครับเนี่ย อ่านี่นะครับผลงานวันนี้เนาะ มันก็มีไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ยังหัวปีอยู่เพราะว่ามันยัง น้ำยังไม่เยอะอันนี้ก็ได้ หลังอ่อนเนาะ เก็บ เละหมดครับเนี่ย <laughs> เอ้ย หล่นครับหล่นติดดิน
อืม
อืม อ่า วันนี้ก็ จะได้ประมาณนี้นะ มาเอาผึ้งครับวันนี้ ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ก็เอาช่วงตอนเย็นเพราะว่าตอนเที่ยงนี้มันร้อนเกินครับ คนขึ้นก็ไม่ไหวเนาะนายพรานไม่ไหว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อืมจนนกดินกันนะ